สวัสดีค่ะพี่น้อง Sapanluang Klongtan ที่น่ารักทุกคนนะคะแล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะว่าชีวิตของเราก็ดำเนินมาจนถึงวันนี้เพราะพระคุณของพระเจ้านะคะค่ะก็ก่อนอื่นก็อยากจะถามว่าเอ่อพวกเราสบายดีกันทุกคนนะคะ ค่ะข้าพเจ้าเองก็สบายดีค่ะ ค่ะเอ่อ ในชีวิตของเรานะคะเวลาที่เราซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าใช่ไหมคะเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็ เอ่อเขาจะมีสิ่งหนึ่งที่แนบมากับเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะก็คือ คู่มือนั่นเองนะคะจะมีคู่มือมาด้วยนะคะเพื่อให้เราได้ศึกษาว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นเนี่ยเมื่อเราซื้อมาแล้วเนี่ยเราจะประกอบยังไงเราจะติดตั้งยังไงหรือเราจะแก้ไขยังไงถ้าเกิดมีปัญหานะแม้กระทั่งเขาจะบอกให้เราว่ามีช่องทางการติดต่อสื่อสารกลับไปที่บริษัทนั้นได้ด้วยนะคะเช่นเดียวกันนะคะเช้าวันนี้ข้าพเจ้าก็อยากจะ พูดคุยกับท่านนะคะถึงคู่มือนะคะคู่มือในการที่เราเองนะคะ ดำเนินชีวิตนะคะซึ่ง คิดว่าท่านคงเดาออกนะคะว่าคู่มือนั้นคืออะไรคู่มือในวันนี้นะคะก็จากพระธรรมสุภาษิตนะคะซึ่งพระธรรมสุภาษิตก็จัดอยู่ในหมวดกวีนิพนธ์ที่เป็นพระธรรมที่น่าสนใจนะคะมีข้อความกระทัดรัดคมคายลึกซึ้งแล้วก็เป็นคำสอนที่มีค่ายิ่งนะคะถ้าเรานำไปใช้ในชีวิตของประจำวันของเรานะนี่คือคู่มือที่ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตนะคะผู้เขียนนะคะก็คือกษัตริย์ซาโลมอนผู้ซึ่งเปี่ยมด้วยสติปัญญานะคะผู้คนทั่วทุกทั่วทุกสารทิศก็อยากจะมาฟังคำอันเฉลียวฉลาดของพระองค์นะคะไม่ว่าจะอยู่แดนดินแดนไหนก็อยากจะมาฟังด้วยหูของตัวเองนะคะถึงความชาญฉลาดของกษัตริย์ซาโลมอนนะคะและเช้าวันนี้เราก็จะเรียนรู้ ความเฉลียวฉลาดนี้ด้วยกันนะคะว่า พระคัมภีร์ตอนนี้บอกกับเราว่ายังไงบ้างค่ะ เราจะอ่านด้วยกันนะคะในพระธรรมสุภาษิตบทที่สามข้อที่ห้าถึงข้อที่แปด นะคะ จงวางใจในพระยาเวห์ด้วยสุดใจของเจ้าและอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้าแล้วพระองค์จะทรงทำให้วิถีของเจ้าราบรื่นอย่าคิดว่าตนมีปัญญาจงยำเกรงพระยาเวห์และจงหันจากความชั่วร้ายนี่จะเป็นพลานามัยแก่เนื้อหนังของเจ้าและความสดชื่นแก่ร่างกายของเจ้าค่ะในบทนี้นะคะก็ สอนให้เราที่จะดำเนินชีวิตที่เปี่ยมด้วยสติปัญญาที่มาจากเบื้องบน ทำให้เรารู้ว่าอะไรจริงอะไรเท็จอะไรใช่หรือไม่ใช่นะคะสิ่งไหนที่ เป็นข้อเท็จจริงหรือสิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่หลอกลวงชีวิตของเราเราก็จะสามารถที่จะคิดแล้วก็ ใคร่ครวญเพื่อที่จะให้ชีวิตของเรานั้น เป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้านะคะขอพระเจ้าจะนำเราทุกคนที่เราจะเข้าใจไปด้วยกันนะคะทีละข้อนะคะค่ะในข้อที่ห้าใช่ไหมคะที่เราอ่านไปกันเมื่อกี้นี้นะคะจงวางใจในพระยาเวห์ด้วยสิ้นสุดใจของเจ้าและอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง ค่ะพระวจนะข้อนี้นะคะ บอกกับเราในที่นี้ทุกคนว่า สิ่งที่เราสมควรจะทำอย่างยิ่งในชีวิตของผู้ที่เชื่อในพระเจ้า ก็คือ การวางใจในพระเจ้า ด้วยสุดใจนะคะเพราะว่าอะไรคะพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่คู่ควรที่จะได้รับการที่ไว้วางใจ สุดๆนะคะสุดหัวใจของเรานะคะเราอาจจะบอกว่าเรารักคนนู้นเรารักคนนี้นะคะเราทำสุดใจกับเขามากน้อยแค่ไหนใช่ไหมคะยิ่งกว่านั้นนะคะเราพระคัมภีร์บอกว่าทำด้วยสุดใจสุดใจสุดใจของเราเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราทำครึ่งครึ่งกลางๆได้ไหมคะ อ๋อก็คงไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมคะทำอะไรก็ทำให้สุดสุดๆไปเลยนะคะสุดใจเลยทุ่มเทนะเอ่อแสดงว่าการที่เราทำแบบนี้สุดด้วยสุดจิตสุดใจก็เพราะว่าเราเชื่อเขาใช่ไหมคะเราเชื่อแล้วเรายอมรับนะคะในความ ที่น่าเชื่อถือหรือว่าทุ่มเทให้โดยที่เราไม่ลังเลเลยนะเพราะว่า คนคนนี้คือผู้ที่สมควรที่จะไว้วางใจได้นะคะยอมให้เขายอมรับนะคะและให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมในชีวิตของเรานะคะไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆนะคะเรื่องใหญ่นะเรื่องเล็ก พระเจ้านะทรงอยู่กับเรานะเราวางใจพระองค์ได้ อย่ากลัวที่จะวางใจในพระองค์นะคะเราเองวางใจในหลายสิ่งหลายอย่างนะคะทำไมเราจะวางใจในพระเจ้าของเราไม่ได้ วางใจสุดๆนะคะมีเท่าไหร่ให้หมดเลยนะคะเหมือนเรามีเงินในกระเป๋ามีร้อยก็ให้ร้อยใช่ไหมคะมีพันก็ให้พันมีหนึ่งล้านให้หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นพระเจ้าก็ต้องการแบบนี้ที่เราจะวางใจพระองค์ให้สุดๆไปเลยให้หมดไปเลยนะคะ เชื่อว่าเราทุกคนทำได้นะเพียงแต่เราอาจจะ อืมเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> นะคะก็ให้เราเองวางใจนะคะในเช้าวันนี้เราเรียนรู้ด้วยกันเราก็จะฝึกปฏิบัติไปด้วยกันด้วยนะคะถึงแม้มันจะยากยังไงเราก็จะลองทำไปด้วยกันนะคะ ค่ะ หลายครั้งนะคะที่อาจจะมีคำถามว่าเวลาที่เราอธิษฐานเสร็จแล้วเนี่ยเราสบายใจหรือว่าเรายังกังวลใจอยู่นะคะ ข้าพเจ้าอยากบอกว่าเมื่อเราอธิษฐานแล้วเรามอบให้กับใครกับพระเจ้า อย่าแค่ฝากนะคะถ้าถ้าฝากนี่เหมือนกับแค่ชั่วคราวนะคะมอบให้เลยนะคะมอบให้กับพระเจ้าเพื่อนะทุกอย่างจะเกิดผลดีเมื่อเราวางใจไม่ต้องกลัวนะคะพระเจ้ารักษาสัญญาของพระองค์เสมอ ค่ะ และแน่นอนนะคะพระเจ้า เป็นที่พึ่งพิงในชีวิตของเรา ทุกวันเวลานะพระคัมภีร์ในข้อข้อที่ห้าก็ยังบอกเราอีกว่าอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเองซึ่งไม่ได้หมายถึงว่าตัวเราเองไม่ต้องทำอะไรเลยทิ้งไว้ให้พระเจ้าอย่างเดียวเลยไม่ใช่นะคะเราเองก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะแล้วก็เปิดให้พระเจ้าร่วมงานกับเราในทุกๆงานทุกๆแผนงานของเรานะคะให้พระองค์มาอยู่ด้วยซึ่ง ถึงตอนนี้นะคะข้าพเจ้าก็อยากจะยกตัวอย่างนะคะในพระธรรมปฐมกาลบทที่สิบหกข้อข้าพเจ้าขออ่านแค่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สองนะคะค่ะฝ่ายนางซารายภรรยาของอับรามไม่มีบุตรให้ท่านนางมีหญิงคนใช้ชาวอียิปต์คนหนึ่งชื่อฮากานางซารายจึงพูดกับอับรามว่าดูเถิดพระยาเวห์ไม่ทรงให้ฉันมีบุตรขอจงเข้าไปหาคนใช้ของฉันเถิดบางทีฉันจะได้บุตรโดยนางนั้น อับรามก็ฟังเสียงนางซาราย ค่ะ ครอบครัวนี้นะคะก็เข้ามาอยู่ในแผ่นดินคานาอันได้ประมาณสิบปีแล้วนะคะตอนที่ออกจากเมืองเอออับรามก็อายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วนะคะก็ไม่ได้หนุ่มๆเลยนะคะก็อายุค่อนข้างเยอะแล้วนะแล้วก็คิดว่า ทั้งคู่นะคะทั้งอับรามและซารายนะก็อยู่ด้วยกันมานานแต่ยังไม่มี บุตร นะโดยเฉพาะนางซารายก็ เริ่มพอเห็นคนอื่นมีลูกใช่ไหมคนตัวเองก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมฉันยังไม่มีสักทีนะคะก็เริ่มสงสัยแล้วก็อาจจะคิดเอาเองว่าเออฉันทำแบบนี้ได้ไหมนะดีกว่าอยู่เฉยๆอ่ะนะคิดเล่นๆแล้วก็ลองทำดูไหมนะแล้วก็แต่ความคิดนี้นะคะก็ทำให้ เกิด นะ โอกาสที่การเกี่ยวดองนะคะในครอบครัวของตนเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนนะคะก็คือเมื่อสาวใช้นะคะเริ่มรู้ตัวเองว่าเริ่มตั้งครรภ์นะคะนางก็เริ่มที่จะดูหมิ่นนายหญิงของตนนะคะเพราะฉะนั้นนางผู้เป็น เจ้านายนะคะก็ต้องทน ทุกข์ในการที่จะต้องฟังคำเยาะเย้ยนะดูหมิ่นจากสาวใช้นะคะแล้วก็บวกกับความอับอายนะความโกรธนะคะก็จึงไปหาสามีของตนนะคะแล้วก็ไปตำหนิด้วยนะคะก็ทำให้สามีของตนนะคะหรืออับราอับรามเนี่ยก็รู้สึกอึดอัดใจใช่ไหมยุ่งยากใจนะคะ แล้วเขาก็เลยมอบอำนาจในการตัดสินนะคะนะให้ให้กับภรรยาว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่เธอนะคะเห็นไหมคะว่าปัญหาเก่าก็ไม่ได้หมดไป ปัญหาใหม่ก็เข้ามาอีกนะคะซึ่งก็พัวพันนานมากนะคะก็เนาะชีวิตของเรานะไม่ต้องช่วยพระเจ้านะคะพึ่งพิงพระเจ้า รอคอยวางใจพระสัญญาของพระองค์นะคะพระองค์รักเราพระองค์ดูแลเราแน่นอนค่ะในข้อที่หกนะคะจงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้าและพระองค์จะทรงทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น ค่ะเมื่อเรารักพระเจ้าเราวางใจพระองค์เราก็ต้องยอมรับพระองค์ ให้พระองค์เป็นทุกสิ่งในชีวิตของเรา ทุกๆการงาน ทุกๆการ เดินทางหรือการดำเนินชีวิตของเรา ให้พระเจ้าเป็นหนึ่ง เพื่อ เราจะดำเนินชีวิตที่ราบรื่น ผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ เพราะว่าพระเจ้าทรงช่วยเหลือเราได้ทันเวลาเสมอนะคะหลายครั้งที่ข้าพเจ้าได้ยินคำขอบคุณพระเจ้านะคะ ผ่านพี่น้องหลายคนนะคะถึงความทุกข์ยากลำบากใจและสุดท้ายพระเจ้าก็ช่วยท่านให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคเหล่านั้นไปได้นี่เป็นความชื่นใจนะคะในการที่ท่านเองวางใจในพระเจ้านะคะ ตอนที่อับราฮัมอายุเก้าสิบเก้าปีใช่ไหมคะพระเจ้าพระยาเวห์ก็มาปรากฏแก่เขาและทำพันธสัญญาระหว่างเขากับพระเจ้าเปลี่ยนชื่อให้ใหม่ทั้งอับรามและซาราย และอวยพรนางยิ่งกว่านั้น พระเจ้าบอกว่าโดยนางนี่แหละเราจะให้บุตรชายคนหนึ่งแก่เจ้า อับราฮัมนี่คือชื่อใหม่นะคะก็คิดว่าอ้อผู้ชายมีอายุร้อยปีแล้วจะมีบุตรได้หรือ นางซาราผู้มีอายุเก้าสิบปีแล้วจะคลอดบุตรหรือ และทูลพระเจ้าว่าโอ้ขอให้อิชมาเอลมีชีวิตอยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ พระเจ้าตรัสว่าที่แน่นั้นคือซาราภรรยาของเจ้าจะคลอดบุตรชายคนหนึ่งให้เจ้าและจงตั้งชื่อเขาว่าอิสอัค เราจะสถาปนาพันธสัญญาของเราไว้กับเขาเป็นพันธสัญญานิรันดร์แก่เชื้อสายของเขาซึ่งจะตามมาฝ่ายอิชมาเอลนั้นเราฟังเจ้าแล้วเราจะอวยพรเขาและจะทำให้เขามีพงศ์พันธุ์มากมายยิ่งเขาจะให้กำเนิดเจ้านายสิบสองคนและเราจะให้เขาเป็นชนชาติใหญ่ชาติหนึ่งหลังจากนั้นเราก็จะพบว่าซาราก็ได้คลอดบุตรชายคนหนึ่งให้อับราฮัมตามเวลาที่พระเจ้าตรัสกับท่านนะคะเห็นไหมคะนะอับราฮัมนะคะเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงรักนะคะ และเมื่อ ทั้งสองคนวางใจในพระเจ้านะคะ ไม่ได้ลืม ที่จะ ยำเกรงพระองค์นะคะรู้ว่าพระองค์รักษาสัญญานะคะเพราะฉะนั้นชีวิตของเรานะคะอย่าหลงไปกับวิถีของโลกนะคะซึ่งวิถีของโลกเนี่ยอาจจะนำเราไปสู่ความบาปได้อย่างง่ายดายนะคะแต่ถ้าเรายึดวิถีทางของพระเจ้ามีคู่มือในการดำเนินชีวิตของเรานะคะอ่านคู่มือทุกวันนะคะเพื่อให้เราดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องด้วยความวางใจและวิถีของพระเจ้าจะนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร์นะคะ ในข้อที่เจ็ด อย่าคิดว่าตนมีปัญญาจงยำเกรงพระยาเวห์และจงหันจากความชั่วร้าย ค่ะ อันตรายที่มักเกิดขึ้นจากคนที่คิดว่าตัวเองว่าข้าเก่งข้าแน่นะข้าทำสำเร็จ ข้าไม่กลัว ข้าไม่สน ข้าแน่และสุดท้ายข้าอาจโดนฆ่านะคอละคัง สระอาไม้เอกฆ่านะคะเพราะความเย่อหยิ่งนั่นเองนะคะการทะนงตัวหรือความเย่อหยิ่งนะก็นำไปสู่การล้มลงในบาปนะคะทุกครั้งที่คนขาดความยำเกรงนะแล้วก็คิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่ตัวเองใหญ่กว่าทุกอย่างนะคะสั่งได้ทั้งหมดเลยนะคะ เมื่อนั้นแหละนะคะเรากำลังจะไปสู่ การทดลองที่จะเริ่มทำความบาปแล้วนะคะและเมื่อเราคิดว่า ตัวเองใหญ่เราก็อาจจะมองคนอื่นเล็กลงไปเลยนะคะมองคนอื่นไม่เห็นเพราะตัวเองใหญ่อยู่นะคะมองพระเจ้าก็เล็กลงไปด้วยนะคะหรืออาจจะมองไม่เห็นเลยก็ได้ขาดความไว้วางใจในพระเจ้าวางใจแต่ตัวเองนะคะเชื่อใจแต่ตัวเองไม่เชื่อใจพระเจ้าละนะคะพี่น้องที่รักนะคะตัวอย่างของอับราฮัมพระเจ้ารู้ว่าอับราฮัมยำเกรงพระเจ้านะคะก็ทำให้นางฮากา ถึงแม้จะเป็นสาวใช้นะคะแล้วก็มีลูกชายให้กับอับราฮัมทั้งสองคนนี้ก็ได้รับพระพรนะคะดังนั้นพี่น้องคะ พี่น้อง Sapanluang Klongtan ทุกท่านถ้าท่านรักและวางใจในพระเจ้ายำเกรงพระเจ้านะคะ แน่นอนนะคะเราก็จะทำให้ผู้คนรอบๆตัวของเรานะคะได้รับพระพรด้วยเช่นเดียวกันในข้อที่แปดนะคะกล่าวว่านี่จะเป็นพลานามัยแก่เนื้อหนังของเจ้าและความสดชื่นแก่ร่างกายของเจ้า การวางใจพระเจ้าด้วยสุดใจของเราพึ่งพาพระองค์ยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางนะยำเกรงพระเจ้าและหันจากความชั่วร้าย ก็เป็นเหมือนที่พระเยซูคริสต์ได้ตรัสไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่หกข้อที่สี่สิบเจ็ดว่า เราบอกความจริงกับพวกท่านว่าคนที่วางใจก็มีชีวิตนิรันดร์ พระคำพระเจ้าเป็นความจริงนะคะเป็นอาหารที่สามารถที่จะรักษาชีวิตของเราให้คงความสมดุลนะ ให้ร่างกายของเราสดชื่น สดใหม่นะคะ ความวางใจในพระเจ้าไม่มีขายทั่วไปนะความวางใจในพระเจ้าสร้างได้ นะความวางใจในพระเจ้าไม่มีผลข้างเคียงที่เลวร้าย นะมีแต่จะช่วยให้สบายใจ นะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะ ให้เราอยู่รอดปลอดภัย นะพระเยซูคริสต์นะทรงเป็นองค์พระผู้ช่วยที่เสด็จลงมาในโลกที่แห่งความวุ่นวายนะก็มาเพื่อช่วยเราเรามีหน้าที่คือวางใจในพระองค์วางใจด้วยสุดใจนะเพื่อที่เราจะได้ ชีวิตนิรันดร์นะคะคู่มือเล่มนี้ก็บอกกับเราในวันนี้ว่าให้เราวางใจในพระเจ้าพระยาเวห์ด้วยสุดใจของเรานี่แหละเราจะเสริมสร้างซึ่งกันและกันขึ้นด้วยความรักในพระคริสต์ขอพระเจ้าอวยพระพร เราทุกคนนะคะเราจะอธิษฐานด้วยกัน สาธุการพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงเป็นเจ้าของชีวิตของเราเราขอบพระคุณพระองค์ที่เราทั้งหลายได้มีโอกาส พึ่งพิงพระองค์ได้รักในพระวจนะของพระองค์ขอพระเจ้าที่จะสอนเราทั้งหลายที่เราจะดำเนินชีวิตในทุกๆวันให้พระเจ้าเป็นหนึ่งให้พระเจ้าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราและให้เราเองที่จะรักพระเจ้าด้วยสุดหัวใจและวางใจในพระองค์ในทุกๆเรื่องราวในชีวิตของเราขอพระเจ้าให้เราทั้งหลายทุกคนเป็นพรสำหรับคนอื่นๆด้วยขอสันติสุขของพระเจ้าครอบครองจิตใจของเราทุกคนและอวยพรเราทุกคนให้มีสุขภาพที่แข็งแรงรับความปลอดภัยทุกๆคืนวันขอบพระคุณพระองค์ทูลขอสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน